การสร้างรายได้ 500,000 บาทต่อเดือนจากสิ่งที่รักนะครับ สวัสดีครับ Tum Kantawee นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการสร้างรายได้ 500,000 บาทต่อเดือนจากสิ่งที่รักนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็มาเปิดเผยวิธีการทุกๆขั้นตอนเลย แล้วก็เหตุผลที่มาที่ไปว่าทำยังไงนะครับ คุณถึงจะนำสิ่งที่คุณรักแล้วคุณก็ชำนาญนะครับ เอามาสร้างเป็นรายได้และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผมก็ได้ทำวิธีนี้และได้ใช้วิธีนี้ควบคู่กับการทำธุรกิจอื่นๆหลายๆอย่างนะครับ ในหมวดของ Expert Business นะคุณสามารถที่จะเอาสิ่งที่คุณมีความชำนาญนะครับ แล้วก็หลงไหลมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การออกกำลังกาย การเล่นฟิตเนส หรือแม้แต่การขายของออนไลน์ การทำอาชีพต่างๆ ที่คุณมีประสบการณ์มา คุณใช้เวลากับมันมานะครับไปตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กจนโตจนทำอาชีพเนี่ยเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง นะฮะแล้วจะเอามาสร้างรายได้ยังไงได้บ้าง อย่างแรกเนี่ยผมไม่สงสัยนะฮะว่าเราเนี่ยทุกคนเนี่ยมีพรสวรรค์มี สิ่งที่สามารถที่จะสร้างรายได้อยู่ทุกคนนะครับ แต่สิ่งที่เรามักจะติดกันนะครับ แล้วก็เราไม่เคยรู้ก็คือการสร้างรายได้จากมันนี่แหละ ว่าเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยยอมจ่ายเงินให้เราโดยที่ซื้อความเชี่ยวชาญ ซื้อความชำนาญของเราซื้อความ professional ของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเผยเรื่องราวเหล่านั้น ถ้าเกิดคุณดูจนจบนะ คุณจะเห็นว่า เห็นขั้นตอนวิธีนะครับเป็น step by step นะครับ มีอยู่ 5 เหตุผล นะครับ ที่เราเนี่ยจะเลือกว่าทักษะอันไหนของเราที่เหมาะสมหรือควรที่จะนำมาสร้างเป็นธุรกิจ และสามารถสร้างรายได้จากมันได้นะครับ และเราจะสามารถสร้างรายได้ด้วยการนำความรู้ของเราเนี่ยเอามาแพ็กเกจเป็น product อะไร เป็นสินค้าเป็นข้อเสนอแบบไหนนะครับ ที่สามารถที่จะสร้างรายได้เนี่ยอย่างต่ำนะ500,000 ต่อเดือน เรามาดูกัน นะครับ เรามาดูกันแต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับ กด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ว่ามีวิดีโอใหม่แล้วจะได้มา พบกันนะครับ แล้วก็เพิ่มกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันนะว่าทักษะหรือสิ่งที่คุณมีประสบการณ์ที่คุณมีเนี่ยจะสร้างอาชีพจะสร้างรายได้เนี่ยนะครับ 500,000 บาทต่อเดือนเนี่ย เราจะมีปัจจัยอะไรที่ต้องคำนึงถึงบ้างนะอย่างแรกสิ่งที่คุณมีเนี่ยนะครับ ควรจะเป็นสิ่งที่ 1 impact กับคนจำนวนมาก นะครับ คือสามารถสร้างผลกระทบนะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนหรือไปช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ผู้คนจำนวนมากๆได้ นะครับ มี impact สูง นะครับ เพราะว่า ยิ่ง impact มาก รายได้มากขึ้นตาม นะครับ ถ้าเกิดสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราชำนาญเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ไปช่วยแก้ปัญหาใหญ่ให้กับคนได้เนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าคนก็จะไม่ได้สนใจหรือต้องยอมจ่ายเงินให้เรานะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆคนบอกว่าความรู้เป็นของฟรีความรู้เป็นสิ่งที่ ไม่ควรจะคิดเงินแต่ความรู้ที่แก้ปัญหายากๆหรือว่าสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาใหญ่ๆให้กับชีวิตคนได้เนี่ยนะครับ สามารถคิดเงินได้นะครับไม่งั้นคุณหมอที่เรียนจบมา6ปีนะฮะมานั่งที่โรงพยาบาลเขารักษาคนไข้เนี่ยนะฮะเพียงแค่จ่ายยานั่นคือเขาใช้อะไรฮะเขาใช้ความรู้ของเขานะครับอาจารย์คุณครูตามมหาวิทยาลัยที่สอนเรานะครับก็ใช้ความรู้ของเขาความชำนาญความเชี่ยวชาญของเขา ที่ปรึกษาธุรกิจที่ปรึกษาต่างๆนะครับหรือว่าจิตแพทย์อะไรต่างๆเขาใช้ความรู้ของเขาดังนั้นถ้าเกิดความรู้หรือประสบการณ์ของคุณสามารถแก้ปัญหาใหญ่ได้คุณสามารถที่จะหาเงินเยอะๆได้แต่ถ้าเกิดความรู้หรือความชำนาญของคุณมันไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้มันแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็จะมีคนจ่ายอาจจะมีคนจ่ายเงินแต่จ่ายเงินแบบเล็กๆน้อยๆให้นะครับดังนั้นเราต้องมาดูกันเรามาดูง่ายๆว่าปัญหาในโลกนี้ปัญหาใหญ่มีอะไรบ้างแล้วคุณมีทักษะอะไรบ้างผมให้ไกด์ไลน์ดังนี้นะครับ หลักๆคือ3ตลาดใหญ่ นะครับ Health Wealth และ Relationship ถ้าเกิดทักษะหรือประสบการณ์ของคุณเนี่ยสามารถแก้ไขเรื่อง สุขภาพ ความงาม นะครับเรื่องเกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับเรื่องของทำให้อายุยืนขึ้นลดความอ้วนหุ่นดีขึ้นผอมขึ้นสวยขึ้น หน้าใสขึ้นผิวขาวขึ้น อายุยืนขึ้นหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องนี้ไม่มีวันตายมีตลาดมีคนต้องการอยู่เสมอ นะฮะดังนั้น ถ้าเกิดแก้เรื่องนี้ได้คุณมีตลาดแก้ปัญหาใหญ่ได้นะครับ เรื่องที่2เรื่อง wealth นะครับก็คือเรื่องของความ มั่งคั่งเรื่องเงินทองแล้วกัน นะฮะคุณทำให้คนเนี่ย ประหยัดเวลามากขึ้นหาเงินได้เยอะขึ้นหาเงินได้หลายช่องทางขึ้นหรือทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้นมั่งคั่งมากขึ้น อันนี้ก็มีตลาดอยู่เสมอและสุดท้ายก็คือตัว relationship นะครับทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้น คนไม่มีแฟนจีบแฟนได้นะครับหนุ่มโสดมาตลอดสามารถ มีแฟนได้สักทีนะฮะผู้หญิงโสดมาตลอดก็มีผู้ชายได้สักทีหรือคู่แต่งงานที่แต่งงานกันไปเนี่ยแล้วทำยังไงให้เขาอยู่กันยืดยาวนะครับพวกนี้เป็นเรื่องของ relationship แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณมีทักษะ3ด้านนี้นะฮะเป็นที่ปรึกษามีประสบการณ์ในการทำให้คนมีเงินมากขึ้นสอนเขาได้แนะนำเขาได้โค้ชเขาได้นะครับตรงนี้นะครับคุณมีทักษะที่สร้าง Impact สูงและมีรายได้สูงตามมาอันนี้คือข้อที่1นะครับข้อถัดมาเรามาดูกัน ขอลบอันนี้ก่อน ถัดมานะครับ ทักษะที่คุณมีมันต้องมีความต้องการในตลาดคือล้อกับเมื่อกี้แหละนะครับล้อกับเรื่องเมื่อกี้ก็คือมันต้องมี demand หรือความต้องการ ในตลาด นะครับถ้า เกิดว่าทักษะหรือความเชี่ยวชาญหรือที่คุณมีเนี่ยนะฮะมันมีความต้องการในตลาดสูงนะครับมันก็มีโอกาสที่คุณจะสามารถทำเงินได้ เยอะๆมี2แบบนะฮะเป็นทักษะเป็นสิ่งที่คนจำนวนน้อยนะคน มี demand จำนวนไม่เยอะแต่ แก้ปัญหาใหญ่นะครับคนยอมจ่ายเงินเยอะๆให้ อันนี้คุณก็สามารถที่จะถึงเป้าหมายได้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ มี demand เยอะมากแล้วแต่ว่าก็มีคนในตลาดเยอะเหมือนกันอย่างเช่น ตัวอย่างแรก ช่วยแก้ปัญหาให้ ผู้นักธุรกิจแบบที่ประสบความสำเร็จเนี่ย100 ล้าน สเกลไปที่พันล้านได้นักธุรกิจ100 ล้านในประเทศไทยเนี่ยก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า เราสามารถชาร์จราคาสูงเป็น high ticket สำหรับ service นี้ได้ถ้าเกิดคุณมีประสบการณ์หรือสามารถช่วยให้คนที่ทำธุรกิจ100 ล้านเนี่ยสามารถทำธุรกิจไปพันล้านได้นะครับบางทีคุณชาร์จคนละ 250,000 บาทต่อครั้งคุณดูแล2คนก็ถึง 500,000 บาทถูกไหมฮะกับอีกแบบนึงแก้ปัญหานะครับที่เล็กลงมาหน่อยแต่คุณแก้คนเยอะๆนะครับอย่างเช่น ช่วยเขาเนี่ยเริ่มสร้างรายได้นะครับจากการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ นะครับ คุณชาร์จ500 บาทที่ 1,000 คนนะครับคุณก็จะมี 500,000 บาทได้เช่นกัน นะครับเริ่มต้นสร้างอาชีพนะครับแบบนี้นะดังนั้นคุณต้องดูว่ามีความต้องการในตลาดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ความเชี่ยวชาญของคุณคุณเลี้ยงพวกสัตว์เลื้อยคลานมังกรโคโมโดมาก่อน นะฉันดูแลมังกรโคโมโดรู้วิธีเลือกสายพันธุ์ตั้งแต่ตอนกำเนิดมาจนถึงตอนโตมานะครับแล้ว สามารถเลี้ยงดูได้ดีมากแต่ในไทยมันจะมีคนสักกี่คนที่สนใจเลี้ยงกิ้งก่าหรือมังกรโคโมโดนะตลาดก็จะเล็กมากดังนั้นความต้องการในตลาดมันก็น้อยนะครับดังนั้นคุณอาจจะมีตลาดน้อยเนี่ยก็โอกาสทำกำไรโอกาสสร้างรายได้เนี่ยน้อย นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่คุณรักโอเคถ้าเกิดรายได้มันน้อยหน่อยคุณอาจจะโอเคนะฮะอันนี้ก็มาดูกันว่าเป้าหมายคืออะไรอยากทำงานมีความสุขหรือต้องการรายได้ก่อนในช่วงชีวิตนี้นะในช่วงจังหวะชีวิตนี้นะครับอย่างที่2คือต้องมีความต้องการในตลาดนะถึงจุดนี้เนี่ยผมอยากจะ เน้นย้ำนิดนึงว่าให้เราดูว่าจริงๆแล้ว การทำตัว Expert Business เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากการทำ e-commerce หรือการขายของออนไลน์เลย ที่เราเรียนกันมาหรือทำกันมาเพราะว่ามันคือการเอาความรู้ของเราเนี่ยมาแพ็คเป็น product มาแพ็คเป็นสินค้า นะฮะแล้วก็เอาสินค้าเนี้ยมาทำตลาด ซึ่งมันก็เริ่มเข้าขั้นตอนก็คือต้องหาตลาดก่อนนะครับ pick a niche คุณจะเข้า niche ไหนตลาดไหน แล้วก็สร้าง offer สร้างข้อเสนอที่น่าสนใจให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณ นะครับ ดังนั้นขั้นตอนเนี่ยในการทำตลาดหรือการขายสินค้าใด ๆ ในโลกเนี่ยเริ่มต้นที่step เดียวกัน วันนี้เรามาดูแต่วันนี้ผมจะมาขยายนะฮะในส่วนของตัว Expert Business หรือ Digital Product โดยเฉพาะนะครับว่าทักษะแบบไหนที่คุณสามารถเลือก แล้วเอามาทำกำไรนะครับ สร้างรายได้ 500,000 บาทต่อเดือน ได้นะครับเรามาดูกันข้อที่3นะฮะทักษะนั้นๆ ต้องแก้ปัญหาให้เขาได้จริงๆนะฮะแก้ปัญหาได้จริงนะครับ คุณมีสมมติคุณมีความรู้นะฮะคุณมีความรู้หลายๆคนเนี่ย แค่อ่านหนังสือมาเอามาเล่าก็ทำได้นะครับ แต่ การที่คุณเป็นคนอ่านหนังสือ แล้วเอามาเล่าเอามันอ่านหนังสือเสร็จปุ๊บมาทำเป็นคอร์สออนไลน์ คุณไม่มีประสบการณ์นะครับ ที่เคยทำมันจริง คุณจะไม่มีinsight หรือคุณจะไม่มีเชิงลึกอ่ะคุณจะไม่มีประสบการณ์จริง ๆ ที่หนังสือบอกไม่ได้ คุณจะไม่เคยสัมผัสกับมันมา ดังนั้นพอคุณนำไปสอนหรือว่านำไปแบ่งปันหรือเอาไปช่วยคนอื่น คุณจะไม่สามารถลงลึกในการช่วยได้ นะครับ คุณจะตอบคำถามบางคำถามไม่ได้ เป็นคำถามที่เป็นคำถามซับซ้อนคำถามเชิงลึก ดังนั้นคุณจำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้จริง ๆ ก่อน อย่างน้อยแก้ปัญหาตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องนั้น อย่างเช่น คุณจะเปิดสอนทำอาหารอาหารฝรั่งเศสนะคุณเชี่ยวชาญด้านอาหารฝรั่งเศสมาก คุณไปเรียนมาจากที่ฝรั่งเศส ไปเป็นเชฟอยู่ที่ออสเตรเลีย เปิดร้านอาหารไปเป็น head chef นู่นนี่นั่นผ่านประสบการณ์มากมาย เจอปัญหามาทุกรูปแบบ อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์มากพอที่มาสอนนะครับ ซึ่งคุณจะ cover ปัญหาทุกๆอย่างที่นักเรียนของคุณเนี่ยเข้ามาหาเนี่ยแล้วคุณสามารถแก้ปัญหาให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังเป็นมือใหม่ คุณพยายามที่จะอ่านหนังสือมาแล้วเอามาสอนสอนตามหนังสือเนี่ย คุณอาจจะสอนได้ คุณอาจจะขายตั๋วได้ ขายบัตรได้ ถ้าเกิดคุณขายเก่ง แต่ว่ามันอาจจะทำได้ครั้งเดียว แล้วเมื่อมันแก้ปัญหา ให้คนอื่นไม่ได้จริง ๆ คือมาเรียนเหมือนตามทฤษฎีเรียนมาอ่านหนังสือ แต่ว่า คนมาเรียนกลับไปเนี่ยไม่สามารถเอาไปลงมือทำได้ คุณไม่สามารถที่จะเอาความรู้ที่คุณมีเนี่ยมาถ่ายทอดเป็น step ที่สามารถเอาไปลงมือทำได้ง่าย ๆ ได้เนี่ยนะครับ มันไม่เกิดผลลัพธ์อะไร พอไม่เกิดผลลัพธ์อะไรเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือคุณไม่มี case study คุณไม่มีผลลัพธ์จริง คุณไม่มี testimonial ไม่มีการบอกต่อ ไม่มีการบอกปากต่อปาก นั่นแปลว่าในฐานะของคนที่ทำ expert business หรือว่าในฐานะของคนที่เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นผู้ดูแลลูกศิษย์เนี่ย คุณสอบตก เพราะว่าลูกศิษย์คุณนักเรียนคุณลูกค้าคุณมาเรียนตามสิ่งที่คาดหวัง คุณไม่สามารถให้ผลลัพธ์ดังที่สัญญาไว้ตอนแรกได้ ดังนั้นต้องมั่นใจนะฮะว่าสิ่งที่คุณนำมาสอนเนี่ยแก้ปัญหาได้จริงนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ คุณเป็นมือใหม่ ไม่ใช่มือใหม่ คุณเป็น คนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดให้คุณคิดอย่างนี้นะฮะคุณไม่จำเป็นต้องเป็นด็อกเตอร์ในแต่ละสายถึงจะเริ่มมาแบ่งปัน คุณเป็นตอนเด็กๆเนี่ยนักเรียนชั้นม.3 สามารถสอนคณิตศาสตร์น้องประถมได้นะมัธยมสอนคณิตศาสตร์ประถมได้ประถมสอนคณิตศาสตร์อนุบาลได้ มหาวิทยาลัยสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายได้ อาจารย์ปริญญาตรีนะครับสอนอาจารย์ที่เด็กจบปริญญาตรีไปเรียนต่อโทเรียนต่อโทเป็นอาจารย์สอนปริญญาตรีได้ คุณมีความรู้หรือเชี่ยวชาญหรือแก้ปัญหาได้มากกว่าคนที่คุณสอนเนี่ยแก้ปัญหาได้จริงๆในแต่ละเลเวลเนี่ยคุณสามารถที่จะเอามาแพ็ครวมเป็นประสบการณ์เป็น product ได้แล้วนะครับไม่ต้องรอคุณจนจบปริญญาเอกเพื่อจะมาสอนอนุบาลนะฮะเพราะบางทีจบปริญญาเอกมาสอนอนุบาลก็สอนไม่รู้เรื่องนะครับเพราะมีสอนหลายปัจจัยนอกจากความรู้ของคุณคุณต้องฝึกเรื่องของการถ่ายทอดการสอนการช่วยเหลือนะครับแล้วก็การประคองรวมไปถึงเรื่องของการดูแลความคิดนะนอกจากทักษะแล้วคุณต้องดูแลความคิดด้วยเพราะหลายๆอย่างเนี่ยหลายๆเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของทักษะอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของความคิดที่ประกอบทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้ทักษะนั้นได้เต็มที่นะครับดังนั้นข้อ3มาดูว่าเรื่องที่คุณจะทำเนี่ยมันแก้ปัญหาได้จริงไหมและข้อที่4คุณมีผลลัพธ์เองหรือเปล่านะครับ คุณเคยช่วยใครสอนใครหรือทดสอบไอแนวคิดเนี้ยที่คุณกำลังจะมาแพ็ครวมแล้วก็นำมาจำหน่ายมาขายเนี่ยคุณเคยเอาไปทดลองหรือยังว่ามัน work จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดใครเรียนกับผมเรื่องของการทำอีคอมเมิร์ซหรือการทำธุรกิจขั้นตอนนี้คือการทดสอบตลาดนะครับคุณเคยเอาสินค้าเอา product ของคุณไปทดสอบตลาดหรือเปล่า ก่อนที่คุณจะมาหาเงิน ดังนั้นมัน จะง่ายขึ้นมากนะครับ ถ้าเกิดว่าก่อนที่คุณจะเอาไปคิดเงินเนี่ยเช่น คุณอยากจะสอน ปั้นหุ่นนะครับฟิตเนสเพิ่มกล้ามทำซิกแพคอะไรอย่างนี้ แต่ก่อนที่คุณจะไปเริ่มประกาศว่าฉันรับดูแลหุ่นนะครับดูแลหุ่นหรือปั้นหุ่นให้ได้ภายใน 3 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยคุณไม่มีผลลัพธ์คุณจะทำการตลาดยากมากนะครับผมเคยเล่าเรื่อง four level of selling นะครับการขาย4ระดับการขายที่ทรงพลานุภาพที่สุดเนี่ยระดับสูงสุดก็คือการขายด้วยผลลัพธ์นะครับวันนี้คุณจำเป็นต้องมีผลลัพธ์ก่อน ดังนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำได้นะครับอย่างแรกคือถ้าคุณเริ่มใหม่ๆเนี่ยให้คุณทำฟรีนะครับให้คุณทำฟรีเพื่อเก็บ case study เพื่อเก็บผลงานนะครับคุณลองทำฟรีสัก10เคสหรือ5เคสถ้าเกิดเป็นเคสที่เห็นผลไวคุณทำสัก10เคสแต่ถ้าเกิดเป็นเคสที่ต้องติดตามดูผลระยะยาวเนี่ยคุณทำสัก5เคสนะครับบอกว่าถามเพื่อนก็ได้หรือใครก็ตามที่อยากจะมีปัญหาเรื่องนี้แล้วอยากจะแก้ไข คุณถามประกาศออกไปว่า เรายินดีจะดูแลหุ่นให้คน 10 คนภายใน 3 เดือนเพื่อปั้นซิกแพคได้ไม่คิดเงินนะครับข้อแลกเปลี่ยนคือถ้าเกิดว่าจบระยะเวลาการดูแลแล้วเนี่ยแล้วฉันขอให้คุณช่วยรีวิวให้หน่อย ช่วยขอเป็นผลงานให้หน่อยนะครับผมว่าคนที่สนใจก็แฟร์ๆนะฮะเขาก็ได้มี coaching ได้ service ไม่เสียตังค์เราก็ได้ testimonial นะครับพอเราได้รีวิวหรือได้เขาเรียกว่า testimonial นะครับมาสักชุดหนึ่ง5 ชิ้นหรือ 10 ชิ้นเนี่ยคุณจะเริ่มเอา testimonial เนี้ยไปเริ่มทำการตลาดได้ ไปคิดเงินลูกค้าได้ เริ่มไปชาร์จเงินได้นะครับทั้ง 4 หัวข้อนี้มี testimonial ทั้ง 4 หัวข้อนี้นะฮะคือปัจจัยที่คุณจะเลือกว่าทักษะที่คุณมีครบ 4 หัวข้อนี้ไหม4 ปัจจัยนี้ไหม นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีครบมันจะสามารถทำให้คุณนำทักษะนั้นเนี่ยเข้าแก๊ปเลย แล้วเอามาสร้างรายได้ได้ตรงล็อกนะครับโอเค ทีนี้เรารู้วิธีการเลือกทักษะแล้ว เดี๋ยว step ถัดไปผมจะมาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณจะเริ่ม Expert Business เราจะเอามาแพ็ครวมเป็น Product ยังไง เป็นสินค้ายังไง หรือมาทำยังไงได้บ้างนะครับ ที่เรารู้แล้วแต่ไม่รู้จะกลั่นออกมายังไงมันอยู่ในหัวนะครับ อย่าลืมนะฮะติดตามชมนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ วันนี้ไปก่อนเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมเวลามีคลิปใหม่มานะครับก็งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและสำเร็จตามความพยายามทุกคนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ